ชีวิตลำเค็ญจำเป็นต้องมีวิชา ทุ่มเทกายา รบศึกพม่าสุดใจ มันเกิดความแค้นที่อาจฝังแน่นนอลูกผู้ชายพ่อแม่พี่สาวเราตายโดยปลายคมดาบศัตรู ครูสอนเชิงมวยก็เพียงชายพเนจรนกไร้รังนอนเฝ้าสอนให้ข้าเรียนรู้ดูเจ้าเด็กวัดฝึกหัดชกมวยตำราต่อสู้ชาวบ้านบ้านกลุ่มต่างรู้ว่าฟ้าส่งแชมป์มาเกิดแม่ช่อมาขามความงามของบ้านป่าโมกผู้คอยร่วมทุกข์ร่วมโศกคนรักสุดแสนประเสริฐออกศึกครั้งนี้หากแม้นเสียทีไม่เสียชาติเกิดเจ้าจงรับรู้ข้าเถิดข้ารักเจ้าหมดหัวใจ แก่งแย่งชิงดี ยังมีอยู่ทุกสังคม นายขนมต้มพบความขมขื่นมากมาย มีแต่เชิงมวยที่ได้ต่อชีพให้พอรอดตายชีวิตของลูกผู้ชายผู้กลายมาเป็นตำนาน แม่ช่อมะขามความงามของบ้านป่าโมกผู้คอยร่วมทุกข์ร่วมโศกคนรักสุดแสนประเสริฐออกศึกครั้งนี้หากแม้นเสียทีไม่เสียชาติเกิดเจ้าจงรับรู้ข้าเถิดข้ารักเจ้าหมดหัวใจ แก่งแย่งชิงดี ยังมีอยู่ทุกสังคม นายขนมต้มพบความขมขื่นมากมาย มีแต่เชิงมวยที่ได้ต่อชีพให้พอรอดตายชีวิตของลูกผู้ชายผู้กลายมาเป็นตำนาน สวัสดีครับ นายขนมต้มนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับผมก็เน้นจังหวะการตีคอร์ดง่ายๆนะครับสำหรับคอร์ดเราจะมาเล่นกลุ่มของคอร์ดง่ายๆนะครับปกติจะไม่ตรงตามคีย์นะครับ คีย์จะเป็นคีย์ A คีย์ E F sharp minor นะครับผมเสียงจะร้องสูงกว่านะครับแล้วก็จะมีคอร์ดทาบจะยากสำหรับมือใหม่นะครับวันนี้จะพามาเล่นกลุ่มของคอร์ด G คอร์ด D E minor นะครับคอร์ด C นะครับผม A minor ครับกลุ่มของคอร์ดง่ายๆนะครับก็เสียงจะต่ำกว่าคีย์ต้นฉบับนะครับ สำหรับเพลงนี้ก็เน้นจังหวะการตีคอร์ดแบบง่ายๆแค่สองจังหวะหลักๆเช่นเดิมนะครับจังหวะแรกเป็นการตีคอร์ดครึ่งห้องนะครับใช้ตัวหนังสือสีแดงนะครับผมฝึกตีคอร์ดแบบนี้นะครับ ลงลงลงขึ้นนะครับ อ่าลงขึ้นจะเป็นตัวในวงเล็บนะครับถ้าเราฝึกนับตีคอร์ดให้ต่อเนื่องกันนะครับอ่าฝึกนับตีคอร์ดแบบนี้นะครับลงลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลงนะครับผม ฝึกเปลี่ยนคอร์ดไปด้วยเลยครับและก็อีกจังหวะหนึ่งเป็นการตีคอร์ดเต็มห้องหรือว่าสี่ห้องนะครับใช้ตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับฝึกตีคอร์ดแบบนี้นะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นนะครับอ่าลงขึ้นตอนสุดท้ายจะเป็นตัวในวงเล็บก็คือเราตีคอร์ดเตรียมที่จะเปลี่ยนเป็นคอร์ดใหม่นั่นเองนะครับอ่าถ้าเราฝึกนับตีคอร์ดให้ต่อเนื่องกันเราจะฝึกนับแบบนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงอ่านะครับผมจะใช้แค่สองจังหวะง่ายๆประมาณนี้ครับ อ่าสำหรับเพลงนี้ก็เน้นจังหวะการตีคอร์ดแค่สองจังหวะประมาณนี้ครับอ่าแล้วพบกันใหม่นะครับผมในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
กดไลค์ให้แน่เด้อ ถูกใจให้นำแน่ คอมเมนต์ให้แน่แม่ กดแชร์แน่จักเทื่อ หนึ่งคน หนึ่งใจคงไม่มากมาย อยากขอแค่กำลังใจเท่านี้ หากเธอได้ผ่านมาช่วยรักษาน้ำใจไมตรี กดไลค์สักทีคงไม่ว่ากัน